โอ้ยก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เตรียมมาพร้อม บรรยากาศข้างนอกก็มืดครึ้มฝนก็จะตก โอ้ย my god มาเว้ย มาเว้ย โอ้ยเข้าไปในเกมแล้วทุกคน เหี้ยคนหลอนเลยว่ะ
Wake up.
Oh, my head hurts. Too much booze last night.
It's late, baby.
Ugh. Okay, I'm up.
อะไรวะ
Jan, is that you? Where the hell am I?
อ๋อ อะไร วะ
I thought Jane was here, but never mind. I gotta get home.
บ้านเหรอ ห้องเหรอ โอเค มันคืออะไร เปิดได้
What are all these things?
มันคืออะไรวะเนี่ย มันคือเกมผีนะ อ๋อ ซ่อน ไปเหรอ เอ๊ะเกมผี เก็บมา เฮ้ย ได้แล้ว
Flashlight. Cool.
เราได้ไฟฉายนะ ตอนนี้ เหี้ยแม่งหลอนว่ะ เดี๋ยวผมก็ดูก่อน อ๋อ เปิดไฟฉายนี่ไง โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เฮียขนลุกเลย ฝุ่นฝุ่น สุดยอดเลยทุกคนเหมือนนะ เฮ้ย
Where am I? How can I get out of here?
โอเค คน เอ๊ะเสียงพระสวด ว่าอะไรวะ เขาเปิดเหรอ เอ๊ะเปิดไปแล้ว อะไรเนี่ยเฮ้ยดับไฟดับ เยี่ยม เอาล็อกไม่ได้ ต้องหากุญแจเหรอ เอ๊ะเสียงอะไรวะ พระสวดทุกคน
This is more than 10 years ago.
อ่ะแล้วผมทำอะไร อ๋อนี่ไงเจอกุญแจแล้ว เก็บ โอเค โอเค โอ้โห เอ้ย มันพาผมมาไหนวะเสียงพระ สวด
It's chilly in here. Creepy.
แม่งหลอนจริงวะทุกคน ข้างนอกก็ฝนตก เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
You.
เจอคนวะ
Hey! Can you hear me?
มึงจะไปเรียกมันแบบเหี้ยอะไรแล้ว เฮ้ย แม่ง อย่าบอกนะ เฮ้ยลงไปเนี่ย My God เหมือนเขาจะให้ผมลงไปนะ ไม่ลงไปทำไมวะ เอ๊ะ เปิดประตูได้ปะ เรื่องหลอนว่าหลอนว่าทุกคน ว้ายไอ้ ง่วงมาได้ไงวะ เอากูแล้ว เสียงประตู นี่แม่งหลอนว่ะหลอนจริงเฮ้ย ประตูมันเปิดเองได้เหรอ เอาดิไอ้
Thought it was something else. It's just a garbage bag.
อ๋อ ที่มันล่วงจากตรงนั้นน่ะนะ เอาเว้ยกูเข้าเว้ย ไอ้เหี้ยไม่อยากไปตรงนั้นเลยวะ <laughs> ชัดเลยอะเลยเห็นคนเต็มๆเลยนะ
Wait!
มึงไม่ต้องไปก็ได้มั้งเพื่อน ว่า ทุกคน
Damn, where did she go?
มันบ้านมาแล้ววะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ จ้าเลยทุกคน เอ๊ะ ว้าย
That's blood!
ไอ้เหี้ยเลือดนี่หว่า โอ้ยจ้า อะไรวะเนี่ย โอ้โห กูเงียบ โหอย่าบอกนะโอ้โหทุกคนเอ๊ะหลอนเลย
What's happened here? Where's the exit?
ทำไมตอนกลางคืนด้วย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง มันต้องไม่มีอะไรหรอกมั้ง อะไร ที่กูดูมามันจะไม่ขนาดนี้ดีกว่า อะไร
Hey, you.
เอ๊ะ
Can I ask you something?
ไอเอโอ้ หนี หนี หนีหนียังไงวะวิ่งดิ วิ่ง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 ไอ้เหี้ย มาหากูแล้ว หลอนเลยทุกคน ไอ้เอโอ้
Hey, you. Can I ask you something? Oh my god. What the fuck is this?
ไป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  โอเค แอบ แล้วเอ้ยแอบได้แล้วไอ้น้อง เฮ้ยมองไม่เห็นเว้ยเฮ้ยมันมองไม่เห็นผม ไปดิ ไปดิ มันทำอะไรวะ ว้าว ไปได้ยังวะ โอเค หายเข้าไปในนี้ได้เหรอ แล้วกูทำไงวะเนี่ย โอ้ my god เราจะให้ไปยังไงวะเนี่ย Oh my god God Oh my god อย่าบอกนะ
Where's the way out?
มานี่เหรอ แม่งหลอนว่าหลอนว่าแม่หลอน เปิดไฟดิ God โอ้ โอ้โอ้ my โอ้ หนู จางๆแล้วจอน อะไรวะ เอ๊ะ นี่มีอะไรวะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ หลอนเลย โอ้ มันจะไปพังทำไมอ่ะ โอ้ my god โอ้ย โอ้ย อะไรมันร่วงมาข้างหน้า เพลงหลอนจริงว่าหลอนจริงทุกคน โอ้นางรำนี่ว่ะ คนรำ รูปภาพคนรำ อยู่บ้านนางรำเหรอเนี่ย เฮ้ย ขับดิ เอากลับไม่ได้ด้วย เยี่ยมไปเลย เห็นเข้าตรงนี้ เข้าตรงข้ามกัน มันถึงจะเป็นอันที่ โอ้โห โอ้โห บ้าน ล้างซะมั่งนะเนี่ย ไม่ล้างเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ไม่อยากจะเข้าไป เดินผ่านแม่งเลย เดินออกก็ไม่ได้ ห้องนี้อ่ะ โอ้ย ต้องเข้าห้องนี้เหรอ โอ้ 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 ที่ เป็นที่แอบอย่างดี โอเค โอ้ ตรงนี้เหรอ โอ้ มันห้องอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำ เฮ้ยแม่ เกมอะไรวะ โอ้ ออกมาแล้ว เสียงอะไรวะ ทุกคน น่ากลัวจริงว่ะ เสียงอะไรไม่รู้นะ เราเจอเสียงอะไรไม่รู้นะ ห้ามสูบบุหรี่ โรงแรมอะไรวะเนี่ย โรงแรมร้างวะเนี่ย เก็บอะไรได้มั่ง ผมจะยังไม่เจออะไรเลยนะ เจอแต่ ห้องมันปิดเองว่ะ เริ่มละ รองเท้าก็ไม่เอาไว้เป็นที่ ต้องหาอะไรมาทุบ ใช่แล้วล่ะ คงไม่ตามไปอยู่แล้ว อย่าบอกนะ โอ้ my god Oh my god โอ้โห มาเข้าห้องน้ำ ทำเพื่อ อะไรเนี่ย โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว ของที่จะมาทุบ นี่นะ มาทำไม โอ้โห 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 เหี้ย กูจะอ้วกเหมือนมึงอะไรไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ย กูจะอ้วกแตก อะไรวะเนี่ย ตะปูนี่ว่ะ แอบไป เจอร่องแล้ว เจอร่องแล้ว ค่อยๆไป นั่นแหละเพื่อน ไปดิ โอเค พยายามออกจากบ้านหลังนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ก้มลง โอ้ ฝุ่นเต็มเลยว่ะ สุดยอด เฮ้ย อ๋อ หนู อะไรวะ โอ้ตุ๊กตา เฮียเสียงคนร้องนี่วะทุกคน เสียงคนร้องว่ะ นี่ทุกคนตุ๊กตานางรำ เจออีกแล้ว สุดๆเลยอะทุกคนตอนนี้สุดๆเลยวะ โอเคลุกขึ้นมา โอเค ทำไงต่อ อ๋อเจอประตู อ๋อ ที่แอบที่แอบ แอบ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 ที่แอบแอบแอบ แอบดิ ไปแล้วปะ ไปแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เลือดนี่หว่า อะไรเนี่ย ที่แอบปะ โอเค
This could be the way out.
กดแล้ว
Shit, the door's jammed.
เฮ้ย กูเข้าก่อน แล้วไงมันมาแล้ว เฮ้ยดีนะกูรู้ทัน ทำอะไรวะ กูแอบก่อน เฮ้ยมันเดินเข้ามาใกล้ๆผมเว้ย ไปแล้วปะ กด เฮ้ย ลองก้มไปดิ คลานไปได้ไหม คลานไปดิ คลานไปก็ไม่ได้นะ Oh my god เหงื่อโชกเลยว่ะ เปิดไฟดิ ไฟ โอ้ my god ไฟอยู่นี่ <laughs> โอ้ เอามาแล้ว มา วิ่งดิ วิ่ง วิ่งดิ แอบ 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 ไอ้สัส เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอเคครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม มาพบกันใหม่กับ Home Sweet Home นะครับผม ขอให้ได้ไลค์เยอะๆแล้วกัน บ๊ายบาย